ให้เธอแนบอิงซบไหล
หนึ่ง
ใช้แบบคุ้มค่ามากนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะใส่ผ้าอัตลักษณ์แปลกลายบวกหนึ่งนะคะ หรือว่าจะใส่แบบลาย สุพรรณษาเปิกนาจากโรงเรียนเทศบาลคลองท่อมใต้
ปรบมือแซ่หลายนะครับ โรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูลครับ
เอาเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้เลยค่ะอ่ะน้องๆยืนสวยๆลูก แล้วก็มองกล้องค่ะลูก action กอค่ะ
Reflection of กระบี่ by Missus เนืองนิดเพชรกอ
วันกลับบ้านทีลา
อ่านี่ครับ
มีรักในใจ